ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าตอบโต้ขั้นสูงสุดล่าสุดนั้นฝั่งไทยเราเนี่ยถล่มฐานที่มั่นเขมรบริเวณปราสาทตาควายกลายเป็นว่า BHQ เขมรเป็นปุ๋ยเกลื่อนปราสาทกันเลยทีเดียวซึ่งก็มีคลิปวินาทีครับเราเนี่ยระดมถล่มกับปราสาทตาควายรวมถึงคาสิโนเขมรเองประกอบกับตอนนี้ในพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับจังหวัดสระแก้วนั้นสั่งอพยพแบบเร่งด่วนหลังจากเขมรนั้นมีการเสริมทั้งกำลังเสริมทั้งอาวุธหนักบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วพร้อมกับนาวิกโยธินครับเตรียมพร้อมปิดพื้นที่บ้านสามหลังเพราะเขมรนั้นเสริมกำลังโอ้โหเป็นสถานการณ์ที่ถือว่าดุเดือดตั้งแต่วันแรกเลยซึ่งเราก็ต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับเพราะตอนนี้มือที่3อย่างอันวาครับนายกมาเลเซียประธานาธิบดีที่2ครับในตอนนี้ปัจจุบันครับกลายเป็นว่าฝั่งของเขมรเองเป็นปุ๋ยเกลื่อนแนวรบไปแล้วกับบริเวณปราสาทตาควายครับเนื่องจากเจอยุทธวิธีของไทยเราที่แยกกันตีก็มีการส่ง F16 นั้นไปปล่อยไข่บริเวณพื้นที่ช่องอันมาที่มีเกมรุกดุเดือดไม่แพ้กันรวมถึงปืนใหญ่ของเราเนี่ยก็ไล่ถล่มตาควายเหมือนกันโดยทำเอาทหารบ้านทหารอีแตะกับ PHQ เรียกว่าเกลื่อนปราสาทตาควายกันเลยซึ่งตอนนี้มีข้อมูลออกมานะครับรายงานก็คือปราสาทตาควายนั้นได้ชำรุดเพราะเขมรใช้เป็นฐานที่มั่นอยู่ในตัวปราสาทโดยสถานการณ์ตอนนั้นนะครับหลังจากที่เราตีเนิน350ทั้งใช้เครื่องบินเนี่ยถล่มเส้นทางส่งกำลังของเขมรไม่ว่าจะเป็นบันไดปูนหรือว่ากระเช้าที่สร้างขึ้นมาใหม่หลังเนินประมาณ300เมตรนะครับเราก็ถล่มราบเป็นหน้ากลองแต่หลังจากที่เราถล่มไปครับกลายเป็นว่าเขมรเองหลบเข้าไปในตัวปราสาทตาควายครับแล้วก็ไม่ยอมออกมาอีกทั้งยังยิงอาวุธหนักไม่ว่าจะเป็น RPG อาวุธปืนเล็กใส่ไทยเราซึ่งเขมรเนี่ยก็คิดว่าไทยเราไม่กล้าที่จะโจมตีตัวปราสาทครับแต่แล้วก็คิดผิดเพราะสถานการณ์แบบนั้นเราต้องเอาแล้วครับก็เลยมีการระดมถล่มบริเวณปราสาทตาควายก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยก็เลยทำให้สิ่งที่เขมรอยากได้กับตัวปราสาทนั้นกลายเป็นว่าเฝ้าปราสาทไปเลยไม่ว่าจะเป็น BHQ หรือว่าทหารบ้านซึ่งก็เป็นแผนที่เราเนี่ยเข้าโจมตีนะครับเข้าตีเนิน350เนิน500แล้วก็ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงเนี่ยก็เลยทำสำเร็จแต่ยังไม่มีรายงานออกมานะว่าเรายึดได้แล้วหรือเปล่าเพราะเขมรเองเขาก็น่าจะวางแผนมาดีเหมือนกันนะครับคือทุ่นระเบิดเนี่ยมันสำคัญมากนะแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยเหมือนจะมีวิธีรับมือกับทุ่นระเบิดของเขมรด้วยการใช้ตอร์ปิโดครับวางแนวยาวแล้วก็ทำลายทุ่นระเบิดของเขมรในบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายเดี๋ยวต้องรอติดตามกันหลังจากนี้นะครับว่าจะมีอัปเดตอย่างไรกันบ้างส่วนรายงานอย่างเป็นทางการจากโฆษกกองทัพบกเองครับก็ได้ออกมาแถลงการล่าสุดแล้วนะครับว่าตั้งแต่การปะทะที่ภูผาเหล็กพลานหิน8ก้อนเมื่อวานนี้เนี่ยมีการยิงปะทะกันตลอดทั้งคืนเลยแล้วพอเข้าสู่ตี 5ปั๊บเนี่ยเขมรก็เปิด5จุดปะทะใหญ่เพิ่มเติมทั้งช่องงานม้าห้วยตามาเรียปราสาทคณาปราสาทตาควายและก็ปราสาทตาเมือนโดยฝั่งไทยเราครับยังยืนยันเหมือนเดิมนะว่าเราปฏิบัติต่อเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเท่านั้นและสามารถจำกัดวงกับขอบเขตความเสียหายได้เพื่อยับยั้งการโจมตี อาวุธของฝั่งกัมพูชาโดยมีความแม่นยำสูงมากๆนะครับก็คือทางทหารอย่างเดียวประชาชนเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เหมือนกับเขมรที่รอบนี้เหมือนจะระดมยิงใส่บ้านเรือนประชาชนไทยเราด้วยนะครับแต่ว่าเราอพยพออกไปก่อนและนอกจากนี้ครับโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ได้ยืนยันชัดเจนเลยว่ากัมพูชาครับมีเป้าหมายที่จะยิงเข้ามาในพลเรือนและก็สนามบินบุรีรัมย์โรงพยาบาลแม้ว่าจะอยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยถึง30กิโลเมตรคือเขมรมีการล็อกเป้าแบบนี้จริงๆก็เลยทำให้ไทยเราครับจำเป็นต้องเร่งสกัดอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชาที่กำลังคุกคามอธิปไตยของไทยเราโดยอัปเดตล่าสุดในตอนนี้ฝั่งไทยเราครับก็ต้องขอสวัสดีกันก่อนกับทหารที่ปรับเขมรเองนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงชายแดนฝั่งตะวันออกกันบ้างก็มีคำสั่งอพยพออกมาเช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็นสระแก้วหรือว่าโซนจังหวัดตราดนั้นหลังจากนาวิกโยธินครับตึงหน้าแนวเร่งอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่4อำเภอชายแดนไทยกัมพูชาครับก็มีอำเภอตาพระยาอำเภอโคกสูงอำเภออรัญญประเทศและก็อำเภอคลองหาดโดยตอนนี้เนี่ยอพยพออกไปได้เกือบ 100% แล้วนะครับสถานการณ์ก็อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแต่เราก็ต้องมีการอพยพตามแผนก่อนถ้าหากมีการปะทะขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทันซึ่งแม่ทัพภาคที่1เองนะครับก็ได้ออกมาสั่งกองกำลังบูรพาแล้วเตรียมพร้อมรบทุกมิติพร้อมตอบโต้ขั้นสูงสุดหลังจากตรวจแนวแล้วเห็นด่านเขมรครับเสริมกำลังอาวุธหนักบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วอันนี้ต้องรอติดตามเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขมรจะกล้าเปิดหรือเปล่าเพราะว่าในพื้นที่กองทัพภาคที่1นั้นเนี่ยคาสิโนเขมรมีเยอะมากทั้งปอยเปตหลายต่อหลายที่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนาวิกโยธินครับหรือว่ากองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยก็เตรียมความพร้อมสูงสุดเช่นเดียวกันเขมรมีการเสริมกำลังหลายพื้นที่เลยครับและก็คาดว่าบ้านสามหลังเนี่ยอาจจะได้มีการปะทะกันด้วยถ้าเกิดเขมรต้องการยึดคืนซึ่งชายแดนจังหวัดตราดตอนนี้เนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งเพราะล่าสุดนั้นนาวิกโยธินครับปิดตายห้ามคนนอกเข้าเตรียมเปิดปฏิบัติการทวงคืนบ้าน3หลังที่ฝ่ายกัมพูชานั้นลุกล้ำไทยเรามานานกว่า40ปีแล้วการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเราก็ได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่บ้านชำรากแล้วคือตอนนี้เราต้องการลุยก็ต้องเอาให้จบกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับห้ามแตะเบรกเด็ดขาดเพราะว่าไฟเขียวเนี่ยมันเข้มมากกว่าเข้มต้องยึดคืนแผ่นดินไทยของเรา11จุดเนี่ยต้องรักษาให้ได้และก็ยึดเข้ามาเพิ่มกับปราสาทตาควายก่อนอื่นเลยครับต้องขอสดุดีก่อนกับทหารกล้าไม่ทุกนายเลยนะครับทุกนายที่อยู่ในแนวหน้าตอนนี้ที่ประจันหน้ากับเขมรอยู่รักษาอธิปไตยของไทยเราเอาไว้ให้ได้ก็อยากจะรู้เหมือนกันเขมรจะกล้ามาเล่นกับกองทัพเรือของเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าในส่วนของกองทัพเรือเนี่ยเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะแต่เหตุผลหลักๆอีกจุดหนึ่งครับที่เราเหมือนจะเสียเปรียบแล้วเหมือนเสียงดังไม่พอนะครับก็คือตอนนี้สื่อต่างประเทศหลายต่อหลายสื่อมากมายเลยกำลังพาดหัวข่าวใหญ่ในทำนองที่ว่าไทยเราครับเป็นฝ่ายเปิดก่อนย้ำอีกครั้งว่าสื่อต่างประเทศเนี่ยพาดหัวมันเป็นแนวรบที่ดุเดือดดุเดือดจริงๆส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่1เองครับเขมรก็เหมือนจะมีการเสริมขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยทั้งอาวุธหนักทั้งกำลังพลเดี๋ยวเราไล่เรียงติดตามไทม์ไลน์กันไปแบบนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวตามแนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ตามแล้วเปลี่ยน